สวัสดีค่ะถึงแล้วนะคะเซียร์เซียร์รังสิตชั้นจีต้องข้ามไปฝั่งโน้นค่ะ เดี๋ยวเราข้ามถนนก่อนเนาะระวังรถ มีโรงแรมเอเชียด้วยโรงแรมเอเชียแอร์พอร์ตอยู่ตรงนี้เอง รถมารถมารถมา บอกชั้นจี ชั้นจี ว่ามีสเต็กลุงใหญ่ด้วยสเต็กลุงใหญ่อยู่ตรงนี้นี่ แคบคืออะไรด้วย เวียนหัวหน่อยนะคะ เป็นบาร์บีคิวพลาซ่าโอ้ บาร์บีคิวพลาซ่ายังมีอยู่แล้วเราคิดว่าเลิกกิจการไปแล้วเนาะ ยังมีอยู่เลยนี่ไง บาร์บีคิวพลาซ่า นึกนึกถึงอาจารย์ตอนกินบาร์บีคิวพลาซ่า <laughs> กินมันหมู <laughs> ที่จริงเขาให้ให้เอามันไปวางตรงกระทะมันจะได้มันจะได้ไม่ติดกระทะใช่ไหมอาจารย์ซัดเข้าไปคำหนึ่งหัวเราะกันใหญ่แล้วมารู้ทีหลังว่ามันไม่ใช่ อยู่ไหนนะ ชั้นจี ดีแท็ก ต้องถาม ข้างล่างนี่คือชั้น G ใช่ไหมคะ
อ่าชั้นดีค่ะชั้นใต้ดินถ้าชั้นเนี้ยชั้นเนี้ยชั้นจีใช่
ชั้น G โอเคขอบคุณค่ะ อ๋อนี่เป็นชั้นชั้นใต้ดิน เดี๋ยวก็ไปชั้น G ไปกันค่ะ ไปหาไปหาโจทย์เรากัน ชั้น G ชั้น G ดีแท็ก ค่อยใหญ่โตเนาะ ครั้งแรกที่มา อาจารย์ก็รู้เขาจะมาบ่อยเจ้าแสงเพิ่งมา สาม G ตู G ถาม คลองถมเซีย ดีแท็กเขาอยู่ตรงไหนคะ มาถามน้องด้วยค่ะ ศูนย์ดีแท็กศูนย์ดีแท็กนั่นอยู่ตรงไหนคะ
ตรงโน้นครับโซนกลางเลยจ้า
เลยไปนะขอบคุณ
เดินเดินตรงไปเลี้ยวซ้าย
เออที่นี่มีไมที่นี่มีไมโครโฟนขายไหม
ไม่มีครับ เวลาไลฟ์สดไม่มีเลยพี่
เออเดี๋ยวต้องไปที่ ตอนนี้ไปที่สะพานใหม่ โอ้มีขายเยอะแยะเลย vivo Samsung อืม อุปกรณ์โทรศัพท์ทั้งนั้นเลย เราควรจะซื้อจากที่นี่ไปหรือเปล่าเนาะ ก็น่าจะได้อยู่เนาะ ช่องหมูเซียร์รังสิต ดีแท็กไปทางไหนคะ ดูร้าน ร้านโทรศัพท์ทั้งนั้นเลย อืม โอ้โห เดี๋ยวเราไปดีแท็กก่อนแล้วค่อยมาดู มาดูไมโครโฟน อืม อยู่นี่เองเจอแล้วค่ะ เจอโจทย์แล้ว เจอโจทย์เราแล้ว Bill Payment ถ่าย ถ่ายได้ไหม ถ่ายรูปได้ไหม
ถ่ายไม่ได้จ้า
จะมาจ่ายค่า เดี๋ยวเขาปิดคลิปก่อนนะ <laughs> อืม มาแล้วศูนย์ดีแท็ก สงสัยต้องไปที่ดูที่สะพานใหม่แล้วค่ะ จะพาชมก่อนนะ ศูนย์ดีแท็ก
ที่นี่ถ่ายไม่ได้นะคะ มีป้าย
ไม่ได้ถ่ายค่ะ กล้องมาทางนี้ True อู้มันกว้างมากเลยนะเซียร์ ป้าแสงเพิ่งมาครั้งแรกนะ มี Oppo Oppo มีประตู สิบสอง จี ด้วย ที่จริงเราไม่ได้ถ่ายเขานะ ตรงนี้มีบันไดเลื่อน ก็เพิ่งสี่ เพิ่งสี่นาทีเอง พาดูก่อน พาดูก่อนว่า อ๋อ ชั้นนี้เป็นที่ขายมือถือ ปลดล็อก ไอ ดี โอ้ เนาะ คิดว่าอาจารย์เข้ามา อาจารย์เขาชอบมาดูที่เซียร์นี่เองมันเป็นศูนย์ไอทีทั้งหมดเลย นะ มีการซ่อมมีอะไรด้วย อืม เดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อนว่าข้างหน้า ข้างหน้าที่เราเคยมาเราเดินมาได้ เราไม่ได้นั่งแท็กซี่ มาถึงประตูเราก็เปิดเข้ามาเลย เนาะ อืม อืม เดี๋ยวเรานั่งอัปโหลดคลิปดีกว่า เก้าอี้นั่ง <laughs> ไม่น่า ไม่กล้านั่งตรงนั้นเลย ไปนั่งบูฮู้ พันอะไร พัน พันฟัก พันฟักหรือพันพัก ฟักที่ลูกชายเขาชอบ ถ้ามาดูข้างหน้าเซียร์นะคะ ถ้าเรามานั่งรถประจำทางมาเนี่ย เราเข้าประตูตรงนี้ได้ แต่ตะกี้แท็กซี่ เขาต้องมาตามทางที่เขาบอกว่า ด้านนี้ก็มี Starbucks มี Big Cinema นี่ข้างนอกก็จะเป็นถนนวิภาวดีรังสิต ที่เราผ่านมาตะกี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปยูเทิร์น ตรงข้ามกับบิ๊กซี บิ๊กซีเซ็นเตอร์นะฝั่งนู้นเป็นบิ๊กซี ฝั่งนี้เป็นเซียร์ เขาจัดเทศกาลต้อนรับตรุษจีน ติดโคม โอ้โห สวย สวยงาม สวยงามมาก Chinese Happy Chinese Happy Chinese New Year น่ะเขาไปดูใกล้ๆจะสเวนเซ่นสเวนเซ่นอ๋อร้านสเวนเซ่นอยู่ตรงนี้นะถ่ายถ่ายหน่อยเดี๋ยวป้าแสงถ่ายหน่อยนะเห็นเห็นเราหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เห็นเราหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยที่ มีสะพานลอยสวยงาม อืม ดูเขาจัดสวยนะต้อนรับตรุษจีน ข้างหน้าก็เป็นป้ายเซียร์ ป้ายเซียร์รังสิตอยู่ตรงข้ามตลาดสี่มุมเมืองเห็นไหมคะ หาง่ายมาก เดี๋ยวก็จะมาดูนี่จะมีพี่วินจอดเต็มเลย ข้างล่างเป็นชั้นเป็นชั้น B ข้างบนเป็นชั้น G ศูนย์การค้าเดอะฮับรังสิตเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบจุดสามศูนย์ถึงยี่สิบเอ็ด อืม มีบัตรอะไรเยอะแยะเซียร์มาร์เก็ต แหล่งรวมอาหารเลิศๆเปิดให้บริการชั้นใต้ดินอืมเดี๋ยววันหลังไปดูชั้นใต้ดินนะมีอาหารอะไรนะเนี่ยถ้าเรานั่งรถ นั่งรถเมล์มาเนาะ แล้วก็มาลงตรงนี้ถ้านั่งแท็กซี่เขาจะพาไปลงตรงโน้น อืมอาจารย์ก็มาบ่อยอาจารย์กับลูกก็มีโบเบ้โบเบ้รังสิตอยู่ตรงนี้เองเนาะ ผู้ทำมาเปิดหูเปิดตา วันนี้ก็พาชม ปริมณฑลพาเที่ยวสองจังหวัดรอบรั้ววังมาแล้วเราก็ มาเลาะและ <laughs> เลาะและรังสิตปริมณฑล นะคะ คลิปนี้ป้าแสงขอลงคลิปแค่นี้ก่อนนะคะไว้คุยกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอภิราภานะคะ อภิราภาท่านทำบุญ อภิราภาแก้วชยารุชนาบ้านหนองบัวแก้วลมกาเพชรบูรณ์ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ